เว้าไปนำเลยเด้อ
มาใส่เสียงทีหลังก็ได้ครับ
เออไก่เบาไปเลยว่า ไปเมืองหยังเมืองหยัง
ตอนนี้กำลังออกจากบ้านห้วยกองนะครับ จะไปน้ำตกตาดตะยิกเสือครับ อันนี้คือเส้นทาง
เว้าฝรั่งก็นำได้ก็ได้เด้อ เว้าฝรั่งมันก็เบิ่งกัน
อันนี้ถนนนะฮะ ลูกรังครับ เราจะไปประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ
ไปนี่เฮาสิไปไหนต่อนี่ แล่นไปนี่
ไปตาดตะยิกเสือแล้วก็ตาดคู่ครับ มีสองอันครับ มีสองตาด ถนนก็แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนแย่กว่านี้ครับ
อันนี้ดีสุด
อันนี้ดีขึ้นแล้ว เมื่อก่อนหลุม <laughs> เมื่อก่อนนี่เป็นถนนแดงๆ แบบนี้ครับ
ดินแดงเนี่ยเนาะ
แดง แดงแล้วก็หลุมพร้อมครับ
เขาสิเฮ็ดใหม่อยู่บ่จ๊ะ
เอารถเกรดใหม่เนี่ยเนาะ
เขาเกรดใหม่หลายรอบแล้วครับ แต่ก็ยังคือเก่าอยู่
มันบ้านเฮาคันอันเกรดใหม่เทยาง
เอาเขาสิเอาหินจีมาให้มันเฮ็ดหยัง บ้านเพิ่นเอิ้นหินจีได้นี่
โอ้ย
ไอ้อิฐบล็อกบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นดินบล็อกไหน เพิ่นเอิ้นอิฐบล็อกบ้านเฮา คือว่าบ้านเฮาไหน ดินบล็อกนะ
จักโลละประมาณไปนี่
ประมาณ 10 โลครับ
โอ้
ไอ้มาเที่ยวไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ
หัวสั่นหัวคลอน
มันก็เป็นลูกรังแบบนี้นะครับ ก็บ่ได้หลุมปานนั้น
ไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ เอาชมวิวไปเรื่อย มีหมดต่างๆ มีต้น เพิ่นเอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์คือกันอยู่บ่ครับนี่ อยู่บ้านเพิ่นเอาหญ้าคอมมิวนิสต์ได้ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นจั่งใดบ่ฮู้จัก
ต้นหญ้านี่บ่
นี่ล่ะหญ้าดอก นี่นี่นี่กำลังขึ้น
ตามโซเฟอร์มัน
ก็มีแต่ว่าหญ้าเนี่ย
โอ้ แต่ว่าอยู่บ้านเกิดมาเพิ่นก็เอิ้นแต่ว่าหญ้าคอมมิวนิสต์ หญ้าคอมมิวนิสต์เพิ่นว่า อยู่ไทยก็หลายหญ้าเนี่ย ยามนั้นก็ตัดเกี่ยวให้กล้วยหยังมันเลย
หญ้าหยังก็
หญ้าคอมมิวนิสต์
เออ เพิ่นว่าหญ้าคอมมิวนิสต์เพิ่นว่า นี่คือมาเพิ่นกับผู้เฒ่ามันพาเอิ้นอะไรหญ้า เออ เอิ้นขึ้นมา จักว่า จักเพิ่นเอิ้นได้จังได๋เพิ่นแต่ว่าหญ้าคอมมิวนิสต์
เอิ้นตามกันน่ะ
เออ
กกแนวหนึ่งคือยังเป็นอันกกดอกกกบัว เออ อีหยังกกหางหมาเจ้า
ครบ 3 นาทีแล้วบ่
กำลังครับ
ครับผม
นี่ของแท้ไปแล้ว
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
โอ้ย มันก็แรงครับ โอ้ย ไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ เขาพ่อ เออ
สมรถเป็น
อุ้ย ทั้งภูมิแม่เป็นไทยอย่างเขา
จังว่ามันเป็นหลุม
มันสำปะหลังอยู่ว่ะ
โอ้ย
สองข้างทางเพิ่นสิปลูกไร่กาแฟเด้อครับเด้อผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สู่ผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเด้อ มื้อนี้มาเที่ยว สปป.ลาวครับผมพี่น้อง วันที่ 2 แล้วครับผม มื้อนี้วันที่ 30 นะครับเด้อ 30 ธันวาพี่น้องครับผม สองข้างทางเพิ่นสิมีแต่ไร่กาแฟพี่น้องครับผมนะ ไร่กาแฟ
โอ้ย
เฮือนซานมันก็ทันสมัยนะครับ ทรงโมเดิร์นครับผมพี่น้องครับผม คนมีเงิน ทรงโมเดิร์นเด้อ
บ่แม่น
สองข้างทางมีแต่สวนกาแฟพี่น้องครับผม ไร่กาแฟดาว นี่กาแฟดาวครับผม
เฮ้ย งัว
กาแฟดาวเป็นกาแฟขึ้นชื่อของ สปป.ลาวนะครับเด้อครับ
งัวมึงแน่น่ะ มีแต่ตัวอันนี้อุ้มเอา โอ้ย ไปตา
เฮือนซานเพิ่นครับผมพี่น้องครับผม สองข้างทางเฮือนซานเพิ่นแบบนี้นะครับเด้อครับผม มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆ เด้อพี่น้องครับผม เพิ่นมีไฮ่กาแฟนะ เพิ่นเลยเฮือนใหญ่ นี่เด้ผักขี้เหล็ก ข้อยกำลังเห็นต้นผักขี้เหล็ก มื้อวานบ่เห็นต้นผักขี้เหล็กเทื่อ นี่ครับผม สองข้างทางครับผม
ตากาแฟ
ตัวนี้ยังแขวงจำปาสักอยู่บ่ครับผม อ๋อ ยังแขวงจำปาสัก เป็นเมืองหยังนี่
ปากซอง
โอ้ ยังปากซองอยู่ โอ้
ปากซองเบิดแล้วกาแฟ
ปากซองแดนหนาวครับผมนี่ ทริปมาเที่ยว สปป.ลาวนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผมนี่
เอาเสียงลงเลย
มานำกัน
ช่องก็บ่ได้ เอาว่ะ
เปลี่ยนช่องก็บ่ได้
ครับผม คนในโต
มานำกันเก้าคน
ไม่ว่าหยัง นะพี่น้องเด้อ เครื่องเฮ็ดน้ำอุ่นคน
เขาให้ครับผมเนี่ย เป็นสวนกาแฟเด้พี่น้องครับผมนี่ครับผม เมืองปากซองแดนหนาวครับผมพี่น้องครับผม
คนเขาไป
สองข้างทางมีแต่ไร่กาแฟเด้อพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง สองข้างทางมีแต่ไร่กาแฟพี่น้องครับผม
พี่น้องยังไปปลูกลง
ไร่กาแฟล้วนๆ เลย เมืองปากซอง แขวงจำปาสักครับผมพี่น้อง ปากซองแขวงจำปาสัก เฮือนซานเพิ่นครับพี่น้องครับผมนี่
บ้านเจ้า
เฮือนซานพี่น้อง สปป.ลาวครับผมพี่น้อง
เป็นภาคเหนือ
บ้านหลังนี้น้อย แต่ว่าเพิ่นมีไร่กาแฟพี่น้องครับผม
บ้านนั้น
เขาตีอันนี้เขาอยากมันออก มันหลายกว่าขายของเด้อ
กาแฟมีหมากอะไรนี่
ภาคเหนือ
เขาดินแต่บ้าน บ้านยังมีน้อย อยู่ลาวนี่วัดบ่ได้ มันรวยนี่วัด
อันนี้สวนทุเรียนครับผมพี่น้องครับผม ตรงนี้สวนทุเรียนครับผม นี่เลยครับผม
มาเก็บหมดขายของ
อันนี้ไร่กาแฟครับพี่น้องครับผม
เก็บเพิ่ม
สองข้างทางมีแต่ไฮมีแต่สวนนะครับเด้อพี่น้องครับผม
เป็นตะเฮ็ดออกดีเนาะ
สองกาแฟข้างทางมีแต่สวนกาแฟครับผมพี่น้อง
ข่อยว่าไอ้ข่อยว่าเว้าก็บอกกันมาคุยกันคักกันแน่มาเว้ากันเสียงดัง
โอ้ยวิวงามแฮงครับผมพี่น้อง
เออได้หน่อย
วิวงามแฮงครับผมพี่น้อง มีแต่สวนเป็นไฮเบิดครับผม
เขาปลูกมันนี่บ่งามนี่ใส่มือ
นี่ครับผม
งามดินเนี่ย
มาหอดมาถึงอีกเลยนะครับ เด้อเนี่ยครับผมเนี่ยครับผมน้ำตกอีกแห่งหนึ่งครับผมพี่น้องครับผม น้ำตกตาดคู่ตาดผู้ ยินดีต้อนรับครับผม มาหอดมาถึงเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่มานำพระเอกเข้ามือนี่ครับผมอย่าลืมเด้องวดนี้พี่น้องครับผมนี่อย่าลืมเด้อเลขงามแห้งครับผมนี่ไปมือนี้เที่ยวให้คุ้มเลยยายมือนี้เอาให้คุ้มเลย เอาให้คุ้มเลยครับผม มาอีกแห่งหนึ่งนะครับ เด้อพี่น้องน้ำตกครับผม
ยังกระตกนั่น
ตัวนี้สามารถลงเล่นได้เลยเพิ่นว่านี่เนี่ยลงเล่นได้เด้อมีหอดสไลเดอร์มีหยัง
เออสวยงามมาก
บ่ได้เอาผ้าขาวม้ามาเล่นน้ำน้ำเว้ยเออ
หนึ่งสอง
งามมากครับผมหาชุดมาเก้านะสวยงามมากครับผมพี่น้องครับผมมันนี้หมูปิ้ง Fc พาพี่น้องมารับชมนะครับ เด้อครับผมน้ำตก อันนี้น้ำตกตาดผู้ปากซ่องแดนหนาวครับผมพี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเที่ยวหลายครับผมฝรั่งหลายหลายพี่น้องครับผมนี่น้ำตกตาดผู้ปากซ่องแดนหนาวตาดผู้นี่นะครับ เด้อน้ำตกตาดผู้ครับผมปากซ่องแดนหนาวครับผมพี่น้องครับผม ตาดคู่ปากซ่องแดนหนาวนะครับ น้ำตกตาดคู่ปากซ่องแดนหนาวนะครับผมพี่น้องครับผมพี่น้องครับผม งามแห้งครับพี่น้องครับผม น้ำตกตาดคู่ปากซ่องแดนหนาวนะครับพี่น้องครับผม สวยงามมากครับผมพี่น้องครับผม ตาดคู่ปากซ่องแดนหนาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม สวยงามแห้งนะครับเด้อพี่น้อง ปากซ่องแดนหนาวครับผม งามแห้งพี่น้องครับผมงามแห้งครับผมพี่น้องครับผมนี่ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็หลายหลายเลยครับพี่น้องครับผม Happy New Year
เอาไว้ไหม
Happy New Year ฮัลโหล ครับผม นี่เพิ่นก็สิมี บริการด้วยครับเด้อครับผม เรือล่มชูชีพพี่น้องครับผมนี่ครับผม งามแห้งครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามน้ำด้วยครับเด้อหมูปิ้ง FC ครับผมพี่น้องครับผม มื้อนี้มาฮอดสปป.ลาวนะครับผมนี่ครับผม มื้อนี้เป็นวันที่2เลยนะครับเด้อครับผมพี่น้อง สวยงามแฮงครับผม สวยงามแฮงครับผมพี่น้องครับผม สวยงามมากครับผมพี่น้องครับผม ปากซ่องแดนหนาวนะครับเด้อครับผมพี่น้อง หมูปิ้ง FC ครับผม หมูปิ้ง FC นะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม น้ำตกตาดคูครับผมพี่น้องครับผมตาดคูเด้อปากซ่องแดนหนาว งามแห้งนะครับเด้อครับผม ข้างล่างนี่น้ำใสครับผม น้ำใสแห้งครับผมพี่น้องครับผมนี่ ตกตาดคู่ปากซ่องแดนหนาว ครับ สวยงามมากครับผมพี่น้องครับผม สบายดี สบายดีตาดคู่ พี่น้องผู้ใดเคยไปเคยมาครับผมคอมเมนต์เลยนะครับเด้อครับผม สถานที่ท่องเที่ยวครับผมสปป.ลาวครับผมพี่น้องครับผม สบายดีสบายดี สบายดีนะครับเด้อสบายดีครับผมพี่น้องครับผม สบายดีครับผมสบายดีน้ำตกตาดคู่นะครับ มุมนี่เพิ่นที่มีโต๊ะให้รับประทานอาหารด้วยครับเด้อครับผม พี่น้องผ่านไปผ่านมาครับผมพี่น้อง มุมนี้ก็จะเป็นมุมครับผมนั่งแช่เท้าได้ครับผมพี่น้อง ลงเล่นน้ำได้เลยครับผมพี่น้องน้ำใสเย็นครับผมพี่น้องครับผม น้ำใสเย็นแห้งครับผมพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อครับผม มื้อนี้มาหอดปากซ่องแดนหนาวสปป.ลาวครับผมพี่น้องครับผม สิมารับประทานอาหารอยู่นี่นะครับเด้อครับผมพี่น้อง เพิ่นเสือนี่มีแพครับผมพี่น้องครับผม แพต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยครับเด้อ คุณก็โยกเยก สวยงามแห้งนะพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง ไผมาเมืองลาวบ่ผิดหวังครับผม เมืองลาวเพิ่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายขนาดครับผม ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงนะครับเด้อผู้ใดบ่ได้มาก็เสียดายนะครับเด้อครับผม มื้อนี้หมูปิ้ง FC เอาภาพสวยๆงามๆครับผมพี่น้องมาฝากพี่น้องครับผม ภาพสวยๆงามๆนะครับเด้อครับผมพี่น้อง ตกตาดคู่ครับผม เด้อครับผม ตกงามครับผมพี่น้องครับผม สวยพี่น้องครับสวยสวยสวย สวยแห้งนะครับเด้อ โอ้วิวสวยมากครับผมพี่น้องครับผม มุมนี้ยิ่งสวยนะครับ น้ำเย็นๆครับผมอากาศดีมากครับผมปากช่องแดนหนาวครับผมพี่น้อง ปากช่องแดนหนาวนะครับ มื้อนี้จะมารับประทานอาหารนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม ทานอาหารครับผม น้ำตกงามแห้งครับผมพี่น้องครับผมนี่ ตาดคูนะครับเด้อปากช่องแดนรับประทานอาหารเสร็จแล้วครับพี่น้องครับผม ได้เวลาจะกลับแล้วครับผม ก็เรียกขึ้นรถแล้วพี่น้องครับผม เรียกขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง งามแม่เนี่ยครับเด้อครับผม สุดยอดอากาศเย็นเย็นพี่น้องครับผม สมกับว่าปากซ่องแดนหนาวครับผมพี่น้อง ปากซ่องแดนหนาว คลิปนี้กันที่ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อครับผมพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับผมเอาให้จุกแล้วครับผมพี่น้อง เอาให้จุกแล้วก็เที่ยวให้จุกเลยครับผม ปากช่องแดนหนาว ธรรมชาติงามแฮงพี่น้องครับผมนี่ อากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาเที่ยวนำกันเด้อครับเด้อ อากาศเย็นแฮงครับผมพี่น้องครับผม บรรยากาศนี่ บรรยากาศดีแฮงครับผมพี่น้องครับผมนี่ น้ำตกตาดคูเด้อพี่น้องเด้อครับผม มาเที่ยวได้ครับผมพี่น้องครับผม ตกตาดคูครับพี่น้อง